สวัสดีครับ วันนี้ อิ๊ดออดิโอ เทคนิค นะครับ มีเป็นตัวแร็กสำหรับใส่เครื่องปรุงมือสองมาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแร็กขนาด หก ยู นะครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ ความลึกนะครับจาก จุดนี้ไปหาจุดนี้ก็คือวัดได้ เก้า นิ้วนะครับ ไม่ไม่ไม่รวมว่า วัดตรงฝานะครับผม แร็กตัวนี้นะครับ มีฝาครบทั้งสองข้างนะครับ ฝาปิดหน้าหลังนะครับ ตัวหูยกนี่มีให้สองข้างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกยังใช้งานได้นะครับผม อันนี้คือสภาพนะครับ สภาพโดยรวมนะครับผม จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปะมานะครับ ตรงฝานะครับ ตรงฝาด้านหน้านะครับ สลับฝาตรงนี้ไปใส่กับฝาด้านหลังสลับกันได้นะครับผม อันนี้เป็นแบรนด์ของ คานินะครับผม เป็นสินค้ามือสองนะครับ นี่ฝั่งนี้ครับ แร็กใช้งานปกตินะครับผมขายตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรับเองนะครับ มีตำหนิตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพรวมๆนะครับ สินค้าอยู่ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแร็กขนาด หก ยู ลึก เก้า นิ้วนะครับสำหรับใส่เครื่องปรุงนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ด้านบนครับ ด้านข้าง เดี๋ยวพามาดูในส่วนของการใช้งานนะครับ นี่จะเป็นด้านในนะครับผม ฝาปิดด้านหลังนะครับ มีกระเป๋าซิปให้นะครับ ซิปยังใช้งานได้นะครับ นี่ในส่วนของด้านในครับ ตัวนี้เขาใส่เป็นไม้อัดพร้อมกับ ยางกันกระแทกไว้สำหรับรอง อ่าในส่วนของอุปกรณ์แล้วนะครับ รองอ่าไม่เป็นรอยนะครับ ให้มันเสมอกับฐานเดิมของเขานะครับ นี่ในส่วนของด้านในครับ พร้อมใช้งานครับ แร็กตัวนี้พร้อมใช้งานครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ รับเองได้ในราคานี้เลยครับ สินค้าอยู่อำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับ ขอบคุณครับ